ใจมันหมานหน่อยนะ
จุงครับสวัสดีครับ
ไหนมามาอยู่ไกลพี่จี้ผู้บ่าวพี่จี้เลย
เอา
เอา
ถ่ายรูปให้พ่อใหญ่หน่อย
โอ้จะหาว่าไปเด้อ
มากดูตั้งแต่วันแรกมาเลยมากับแม่
อยากหายได้นี่อยากอยากอยาก
ดูทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ทำอะไร
มากี่ปีสองปีไม่เคยถูกเลยไม่มีโชคกับเขาเลย
พ่อใหญ่ดูเฉยๆอ่า
ขอบคุณค่ะ
เอองวดนี้นะเห็นไหมเออจับมือจับมือหมาหน่อยนี่ลูกสาวให้ลูกสาวพามาขับมอเตอร์ไซค์พามาเนี่ย แต่บ้านนี่ยี่สิบกิโล
โอ้ขับรถมอเตอร์ไซค์มา
เอฟ ซี พลังเงียบนนทบุรี
ว้าว
แต่อยู่บางกรวย
รักมากแม่ดีใจเนี่ย ความ
มาบอกผู้สาวกับไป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 
หาผู้บ่าวพี่จีแล้ว
หาผู้บ่าวหายตลอดเลย
สวัสดีครับพี่จี้สวัสดีครับ
ผู้บ่าวผู้บ่าวยืนอยู่ข้างๆพี่จี้
การใช่ตัวพระเอกได้ลูกเคยแล้ว
ออกเมื่อไหร่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
รถอย่างเดียว
ลูกเคยหรือลูกไผ่
เอออุ๋งอิงพ่อใหญ่
เออโทษครับโทษโทษโทษ
อุ๋งอิงจับมือทีเดี๋ยวพ่อใหญ่ถูกมาที่หนึ่งให้ล้านหนึ่งเลยพ่อการชัยก็ยังให้ไม่ได้พ่อใหญ่หลอดก็ยังให้ไม่ได้เนี่ย พ่อใหญ่หลอด
ไม่ให้เลย ลูกไม่ให้ให้ของ
ให้สวัสดีครับ
พ่อเอกสวัสดีครับ
พ่อถ่ายด้วยกี่คน
มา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 
พ่อแม่แฟนเพจ ที่ผมดูไปเมื่อกี้ที่ลูกสาว
นะครับ เอฟ ซี ตัวยง เอฟ ซี พลังเงียบนนทบุรี
ดูหมอลำดูอิงคนเดียว
จากออดบ้าน
ดูจนพ่อใสสามไปแล้ว
บ้านเขาเอิ้นพ่อใหญ่ที่เนาะ
เออพ่อใหญ่แล้ว
เออ
โทรศัพท์พ่อไหน ยอดนะครับขับมอเตอร์ไซค์มาครับเดี๋ยวลูกพวงมาตาไม่ดีตาข้างขวาต้องไปทำใหม่ต้อกระจกข้างซ้ายทำมาแล้ว
ก็หลงไปแล้วไงเลยไปแล้วไง
อันนี้พ่อมาจากนนท์เลยใช่ไหมครับนี่
อ่า
อืม
บ้านอยู่บางกรวย
โอ้
เอฟ ซี
มา
เงียบ
โอ้โหสุดยอดมาก
โอนไปแล้วนะทำบุญทอดกฐินวัดหนองบ้านหนองคูโอนไปแล้ววันเนี้ย
โอ้สุดยอดมาก
แล้วโอนให้แม่หน่อยก็ไปสามร้อยแต่ไม่ได้ส่งสลิปไม่เป็นหรอก
ครับ <laughs> โอเคครับ
อย่างลูกทำให้หมด
ครับผมอนุโมทนาสาธุครับ
ทำบุญไว้บุญหนุนส่ง
ครับ
อยู่เย็นเป็นสุขปลอดภัย ถึงไม่ร่ำรวยก็ให้มีกินมีใช้
อืม
ยิ้มแล้วนะยิ้มเลยบ่อยยิ้มเลยบ่อย ยิ้มแล้วเหรอลูกยิ้มแล้วเหรอ
พ่อการชัยอยู่ไหนวะเนี่ย
ใกล้ๆกันนี่แหละ
แล้วแต่สภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปี ไอคิวไอคิวของใคร
ถ้าเป็นไอจี้หรือว่าเป็นอย่างเราไม่เคยมีลูก
เดี๋ยว
ไอจี้หรือไม่เคยมีลูก
เอาเสร็จแล้วคลอดก่อนหน้านี้ลูกที่ไหนอ่ะ
เราไม่มีไลน์กันแต่มีไลน์กลุ่ม
มีไลน์กลุ่ม
เออ ไป อีกจักหน่อยก็สิได้ทำการขายบัตรแล้วครับพี่น้องครับ
โทรศัพท์พ่อมีสองเครื่อง
พอรู้ว่ามารีบเลย
มันใกล้บ้านไง มาเองไม่ได้ขับรถไม่ได้ตามองไม่เห็นกลางคืน
ครับ อ่าห่างจากนี่กี่กิโลครับพ่อ
ยี่สิบ
ยี่สิบโล
เออ
เอารถยนต์มาไม่ได้พี่เดี๋ยวรถติดมาก
อืม ครับ โอ้
ต้องให้ซ้อนมอเตอร์ไซค์มา
เดี๋ยว
ครับ
มาพาเขามา
เดือนพฤศจิกาหมอจะทำให้ใหม่ตาเนี่ย
ครับ
ลอกเอาเลนเก่าทิ้งเอาเลนเทียมใส่ ข้างนี้ก็ทำให้แล้วต้อกระจก
อืม ครับ
โรงพยาบาลบางใหญ่เนี่ยดีคุณหมอ
ครับ
ฉีดยาที่นิดเดียวง่าย แล้วก็
อืม
ยิงนี่แสงเลเซอร์แล้วก็มีดขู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 ดบางๆแล้วก็อยู่ปฏิบัติให้ได้เดือนหนึ่ง
ครับ อืม ครับผม
ไม่ยกของหนักไม่อะไร
ครับ เนี่ยสุดยอดครับ เอฟ ซี พลังเงียบ สุดยอดครับ
อยู่บ้านดูอยู่บ้านสุขสุขจิตสบาย
ครับพ่อ
อืมมานี่มาเอาเอารางวัลมาให้อุ๋งอิงมาจับมือหมาหมาหน่อย
ครับ
ถูกลอตเตอรี่แล้วพ่อให้ก็ล้านหนึ่ง
ครับอืม
พ่อกันชัยก็บอกได้ถูกให้ล้านหนึ่งเมื่อคืนหมุนวันที่พ่อหลอดก็
อืม <chuckles>
พ่อหลอดทีเขาบอกนะให้ล้านยังไม่มีใครให้ล้านสักทีมีคนให้แสนนี่เยอะเกิดแสนหนึ่งที่ดินขายที่ดินได้
ครับ อืม ครับผม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่ตกกับวันนี้อุ๋งอิงพ่อก็บอกแล้วเทวดาฟ้าดินบอกให้ไปตกที่อื่นก่อนนะ
ใช่ครับพ่อ ครับ
อย่าเพิ่งตกให้อุ๋งอิงเล่นก่อนให้อุ๋งอิง่ลำให้ให้ลำให้พ่อแม่ดูก่อนนะแล้วค่อยตกอย่างเมื่อคืนเนี่ย
ใช ครับ
ลำเสร็จอะไรเสร็จเอาไอ้ไอ้ไอ้น้องก็บอกเก็บเสื้อผ้าอะไรใส่กล่องเรียบร้อยแล้ว
ตกทีหลัง ครับ
ฝนก็ตก นี่ไงงอน้อย ไอ้เงาะน้อยเออดีแล้วดีแล้วไปทำไป อยู่กับเนี่ยอยู่กับบอสโจสบายไปเถอะ
<chuckles> ครับผม
แล้วก็ไอ้ยาวหน้าเบิ่งอีกคนหนึ่งจะอยู่
เออยาวเป็นตะเบิงไง <laughs>
เออยาวเป็นตะเบิง
เอา บีขอกินว่าให้กินบ้าง
อยู่อยู่อยู่
เออ
ป้าเขาขอกินว่าให้กินไหม
สองมาตรฐานหน่อย
มีการว่า มีการว่าว่าถ้าได้ลากว่าสั้น
โอ้
เออ
โอ้ใส่
ไม่
โอ้ย
ก็คือว่าไม่อยากให้เจบี
<laughs>
กินเหมือน
กินกลัวเจบีอ้วน
เออ
ผลไม้
เอา เอา
ผลไม้ เอาเก็บไว้
มันสิติดข้อด้วยนะ
เออ
แล้วแต่
อร่อยมาก อร่อย อร่อยเปรี้ยวมาก
ไม่มีผลไม่มีผล
แซ่บไหม
เปรี้ยว
เพราะว่าเขาโทรมาแล้วเมื่อกี้
เปรี้ยวเหรอ
จะเล่นก็ อันนี้
เขามาจับโอน
ไอ้เจมเนี่ยเจมลองชิมนะ
ไหน
นี่
แซ่บไหม
เปรี้ยวหวาน
อ๋อใช่อันเดียวกันกับที่ไปโดมไหม
เออนั่นละไม่ใช่
อืมอันเดียวกัน
ชื่อเดียวกัน
โตอ่ะ
อ่าอะไรนะ องุ่นอะไรนะไข่สมัย
ว่าจะสร้างคลิปกับสร้างคนไลฟ์สดแหม
องุ่นนี่อย่างนะ องุ่นเคียวหู องุ่นไข่คัสมัย เอา
อลิสกินด้วย
อลิส
ไม่ได้เดี๋ยวเลยจะกินราคาคอ
ให้น้องกินนะ มา
จับมือเน่ นี่เป็น บ่ต้องรู้แม่อย่านั่ง
ลูกลูกลูกครับ เออ
จับมือหน่อยจะได้รวยๆเฮงๆนะลูก
นี่ครับความน่าของ เอฟ ซี <laughs>
อันนี้
อ่า
บอกได้ทางก่อนก็ได้
อาเชิญออกข้างนอกกันนะครับป๋ามันจะขายตั๋วแล้ว
ไป
ครับ
ครับ ขออนุญาตขายตั๋วก่อนนะครับ ผู้หญิงเชิญข้างนอกก่อนนะครับ
อุ้ยแล้วใครจะร้องเพลง
ซื้อตั๋วก่อน เอาเหรอ
จะซื้อตั๋วมาดูตัวเองนะ
ผู้หญิงต้อง
เออ
ไม่ไม่ได้ซื้อเนาะเออลืมไป
พ่อการใช่น่ะล่ะพ่อแม่นหมอลำแล้วพ่อการใช้ต้องไปซื้อ
เอาแล้ว เอาแล้ว
เออ
เอาแล้ว
งาน
ขอตังค์หน่อย
พ่อการใช้ต้องไปซื้อพ่อการใช้พ่อแม่นหมอลำแล้ว
ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อยไม่มีตังค์
ไป
เออ ครบยัง
ยัง
อะไรก็
อีก สิบนาที
แม่บีเพิ่นเป็นเจ้าของเครื่องเสียงเด้เพิ่นบ่ได้
อะไรวะ
ไม่ใช่อีกสิบวิอีกสิบ
ฮะ
ลาก็เป็นลูก
อ่าสี่สิบวิ
โอ้โห
โอ้
อีตอแหล
ย
โอ้โห
แดนเซอร์บ่นี่
มึงนี่หากินทางลัดเลยเนาะ
โอ้เขาถ่ายเสร็จแล้วคุณจะมาเปิดคลิปอะไร
กูอยู่กับเจ๊บีกูเป็น
โอ้ยผมคลิปที่ห้าเอง
ขี้ข้าเขาดิเออ
โอ้
เฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ดหยัง
ฮะ
หยอกหยอก
เจ้าเฮ็ดหยัง
ยกเครื่องเสียงไปขาย
พี่ว่างเหมือน
เวลากินกินองุ่น
รัก
อืม
องุ่นอะไรวะแคทสมัยอะไรนั่นน่ะ
ไปลำ official ครับ
ไม่ใส่วะ ชื่อไหม
<laughs>
องุ่นไหม
คารัสมัย
<laughs>
แซ่บโอเคครับพี่น้องครับฝากกลุ่มปิดนะครับผม
ไม่มีแล้วค่ะนี่มีแค่เรา
ฝากกลุ่มปิดด้วยเอ่อ
มีคนเอาเสื้อมาให้
ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เนี่ย
พ่ออาชิตาหลาหูแล้ว
เนี่ย
บัตรหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
ไปแล้ว
เนี่ย
สามวัน
เนี่ย
สามร้อยสามสิบสาม
เนี่ย
หกวันหกร้อยหกสิบหกบาทครับผม
เนี่ยนู่นน่ะ
คือหลายแถว
ไป
นู่นน่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
พ่ออาชิตาดูหน่อยสิบ